กิกี้เขาเป็นคนที่เซียนเกี่ยวกับหำนะท่านผู้ชม
โอ้
หำงัว เพราะว่าบ้านเขาคัวงัวขายไง เขาก็แบบคนที่เซียนหำ เวลาหำมาเขาจะคัวก่อน เขาเซียน เขาจะให้กิกี้คัวเองนะ ดูขั้นตอนการปาดของเขา แบบเซียนหำ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแบกกือ คือตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าอเมซอน ก็จะประมาณนี้ ลองเบิ่ง นี่ก็คือวิธีอาจจะ กูมาเห็นกันแบบนี้ หนึ่ง สอง เอามึงขี่วะ
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ ตัดเอาเลยนะ
หนึ่ง สอง สาม ไป
สวัสดีครับ ผมแบกกือ
ผมไม่ผ่านนะท่านผู้ชม สวัสดีครับ ผมแบกกือ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแบกกือ คือตอนนี้ผมก็ยังอยู่เมืองวิระบุรีนะ คือ 2-3 มื้อหว่างกี้นี้ ผมได้ไปถ่ายคลิปกับเจ๊มอง แต่วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปกับยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะ ที่เขาอยู่วิระบุรี นั่นก็คือกีกี้ ทุกคนก็น่าจะฮู้นะ คือมีหลายคนคอมเมนต์ว่า ให้ผมไปถ่ายคลิปกับกีกี้ คือวันนี้ผมก็มาฮอดเฮือนเขาแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะว่าเขาจะอยู่ไหม อันนี้ผมก็มายืนอยู่ทางหน้านะ แต่ผมก็ยังไม่เห็นเขา เห็นแต่อ้ายเขา เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูทางในเลยนะท่านผู้ชม พาบุกเฮือนผู้นั้นผู้นี้ ถ้าผมไม่ได้ลงคลิปแปลว่าตำรวจจับผมนะ เพราะว่าผมบุกเฮือนผู้นั้นบุกเฮือนผู้นี้อยู่ ตอนนี้ผมกำลังจะ <coughs> เข้าไปที่บ้านเขานะครับ คือตอนนี้ผมก็บุกเข้ามาเลยนะ ไม่ใช่เฮือนผม เข้ามาถ่ายมั่วซั่ว พ่อแม่เขาไม่อยู่ไง กิกี้ โอ้ นี่ห้องน้ำ ไม่แม่น กี้ ไม่แม่นอีก เขาอยู่ไสวะ ก็ยังไม่เห็น กี้ โอ้ น่าจะไม่แม่นนะ คนนี้เขาขูดหนังงัวอยู่ กี้กี้ เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ ตอนนี้เขากำลัง
เป็นแม่ศรีเรือน
แม่ศรี เอ้า คุณมาทำไมที่นี่ คนตัวเอง คนตัวเองก็มานะท่านผู้ชม ตอนนี้เขากำลังจะทำอาหารให้ผมกิน อันนี้น่าจะเป็นหำนะ ผมคุ้นเคยมากเลย อันนี้ช่วยนะ อันนี้ แม่นบ่
บ่ฮู้อะ
อื้อหือ
ไส้บ่ บ่แม่นไส้
ไม่ใช่ไส้
มันเป็นหยัง มันมาจากหำนี่แหละ
นั่น นี่ก็คือตัวจริงเขานะท่านผู้ชม อื้อหือ ตัวจริงโคตรโคตรเตี้ย โอ้
โอ้
โคตรน่ารักท่านผู้ชม ผมแบบโชคดีนะ มาบัดเดียวได้ถ่ายหลายคนขนาด ตอนนี้เขากำลังจะทำการทำ เฮ็ดหยังวะ เฮ็ดหยังวะ
ปิ้ง สิปิ้งหรือสิลาบ
ລາບ ເອີ ປີ້ງຫັ້ນແຫຼະ.
ປີ້ງເຫรอ?
ປີ້ງຊີ້ນງົວนะครับท่านผู้ชม
ຊີ້ນງົວ ຊີ້ນງົວ.
ตอนนี้ผมก็ได้มาลองขูดหนังงัวนะครับท่านผู้ชม
ບໍ່ແມ່ນໜັງງົວ.
ບໍ່ແມ່ນໜັງງົວ ເຄື່ອງໃນງົວ เพราะว่าบ้านเขาทำธุรกิจส่งหนังงัวออกนอกประเทศไง ผมก็เลยจะมาลองเป็นคนงานจักมื้อหนึ่งนะ
ແຮງໆ ທັນອີກ.
ได้กล้ามนะ ไม่จำเป็นต้องฟิตเนส เป็นวัว
ຂູດຕໍ່ໄປ. ເດ້ ງາມຢູ່ເດ້.
นี่เห็นไหม
ຫຼາຍໆຄົນຄືຊິຢາກກິນ.
ถ้าใครได้กินตอนนี้มันโชคดีมากเลยนะ ที่ผมขูด
ເອົາຊີ້ນເຮົາໄດ້
ຊີ້ນລ້າງໄວ້ແລ້ວເດ້.
ເອືອບເລີຍ.
ເອືອບແລ້ວປີ້ງໃສ່ໝ່ອງນັ້ນເລີຍເນາະ.
ເຮົາວ່າປີ້ງກ່ອນຈັ່ງເຮັດແຈ່ວ ເພາະວ່າມັນຈັ່ງບໍ່ຖ່າຍເຄື່ອງເດ້. ໄຟແຮງໝົດແລ້ວ.
ແຕ່ເຮົາກໍໝົກອັນນັ້ນໄວ້ກ່ອນກໍໄດ້.
เอาเป็นว่าจะจบส่ำนี้นะ การขูด
ເຮັດໃຫ້ແລ້ວເລີຍ ໄຜນີ້ຊ່ອຍໆກັນເດ້.
ເກັບໄວ້ທີ່
ຕົວນີ້ເຮັດ ເຂົາຈະໄປເຮັດຫຍັງກິນວະ?
ບໍ່ຮູ້ນຳເຂົາແຫຼະ.
ເຮັດລາບນີ້ນະ ແບບຊອຍລາບ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຊິແບບບໍ່
ແຕ່ເຂົາບໍ່ກິນຄືເຮົາ ແບບນີ້ເຮົາກິນເລີຍ ເຮົາດຳໆ.
ເປັນຫຍັງເຂົາຄືບໍ່ກິນເນາະ ແປກເນາະ.
ເຂົາເຈົ້າສະອາດ.
ຄືຊິສະອາດເນາະ ຄົນນັ້ນນະ.
ແບບມັນເປັນແນວຄື ເອີເນາະ ເຮົາເອີ້ນວ່າໃດ.
เดี๋ยวต่อไปเรามาดู Keky ขูดหนัง เออ ขูดเครื่องในนะครับท่านผู้ชม Keky เปลี่ยนไป โอ้ ดูขั้นตอนการขูดหนังครับ อื้อหือ ขาวมากเลย ขาวจั๊วะเลยนะครับท่านผู้ชม อื้อหือ มือขาวจั๊วะเลย อื้อหือ ดูขั้นตอนการขูดนะครับท่านผู้ชม หนังตัวนี้ผมขอกลับบ้านนะ
ບໍ່ແມ່ນໜັງ
เป็นที่ระลึก ເປັນຫຍັງວ່າກັບໜັງວະ ໃຫ້ຜົມເອີ້ນໜັງເຖາະ.
ເສຍດາຍບໍ່ມີໜັງເນາະ ປົກກະຕິກໍມີໜັງເຄັມ ແຕ່ວ່າໜັງເຄັມເບິດ ວ່າຊິໃຫ້ກິນແບບຝີມື ຂີ້ມື ບໍ່ແມ່ນຝີມື ຂີ້ມື.
เขาทำหนังส่งออกต่างประเทศ นี่ก็คือต้องต้มน้ำร้อนลวก เฮ้ย นี่ก็คือเพชรสหรัฐ <laughs> เพชรสหรัฐนะครับท่านผู้ชม
ຄັນອ້າຍຕາຍ ທຸຍ ແມ່ນລະ.
เดี๋ยวต่อไปผมจะมาทำการกินตับหวานนะ เออ ให้ Keky กินตับหวาน
ตับหวาน
จะตับไหม เออ จะกินตับไหม
ຕັບ
ผมเข็ดแข้วมากเลยนะครับท่านผู้ชม เออ ดูผมควงมีด เดี๋ยวต่อไปผมจะปาดหำให้ Keky กินนะ หำงัว หำงัวที่ผมปิ้งแล้ว จะหัวทำไม เว้าเรื่องหำหัวสะอีสะออย ຕ້ອງໃສ່ຂຽງວະ?
ໃສ່ເນາະ.
ປາດຫຳຜົມແນ່ ປາດຫຳໃຫ້ຜົມແນ່.
ຮະ ຖືກແລ້ວ. ກູຕ້ອງດິນນ້ຳມັນອີກບໍ່ນີ້?
กิกกี้เขาเป็นคนที่เซียนเกี่ยวกับหำนะท่านผู้ชม หำงัว เพราะว่าบ้านเขาคัวงัวขายไง เขาก็แบบคนที่เซียนหำ เวลาหำมาเขาจะคัวก่อน เขาเซียน เขาจะให้กิกกี้คัวเองนะ ดูขั้นตอนการปาดของเขา แบบเซียนหำ กิน
ນ້ອຍມາຊິບ.
ໂຕຕົກຂີ້ເຖົ່າ ມັນບໍ່ຕົກອັນນັ້ນແມ່ນບໍ່ລະ?
ແມ່ນໆ.
ເຖົ່າຍັງຕິດຢູ່.
เอากินเลยนะ ดูกิกกี้กินหำนะท่านผู้ชมทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น
มากินเลย
แต่มาดู ดูเขาซดหำ อ้าปากแล้ว เหี่ยแล้ว
ອຸ້ຍ ຂີ້ເຖົ່າ.
ນາງນ້ອຍກໍມັກຫຳອີກ.
ແຊບເລີຍນ້ອຍ ມັນຫອມໆ ມັນໆ.
ຫຳຄົນແຊບກວ່ານີ້.
ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ໂພດເນາະ ອ້າຍນ້ອຍ.
ໃຫຍ່ໂພດ.
ນັ້ນເນາະ.
ຄັກນະ.
ເອົາສ່ຳຂໍ້ມືນະ.
นี่แค่หำนะ มันมีอีกตัวที่แซ่บกว่านี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งจักหน่อย
ເອີ.
ນີ້ຄືສອງອ້າຍນ້ອງພາກິນເນາະ ເຮັດຕິຢາກໄປຫາຜູ້ນັ້ນຫາຜູ້ນີ້ ທີ່ແທ້ຢາກໄປກິນຂອງເຂົາ ໄປຫາກໍອີຫຍັງບໍ່ຖືຫຍັງໄປເລີຍນະ. ນີ້ເນາະ ສອງອ້າຍນ້ອງພາກິນ ພາກິນເຍອະໄປກິນເຮືອນເຂົາ ເຮັດຕິວ່າໄປຢາມຜູ້ນັ້ນຢາມຜູ້ນີ້ ເອີຍ ພິລຶກອີ່ຫຼີເວີຍ.
ຖືຄວາມຫ່ວງໃຍມາເລີຍ.
ตอนนี้ผมกำลังทานข้าวนะครับท่านผู้ชม ກິນເຂົ້າແບບຄອບຄົວເນາະ ແລ້ວກໍເປັນຄອບຄົວດຽວກັນເລີຍນະ. ເອົາອີຫຍັງ?
ເອີ້ນພີ່ເອື້ອຍໄດ້ໄໝຮະ? ເອີ້ນພີ່ເອື້ອຍໄດ້ໄໝ?
ສະຫຼຸບແລ້ວມີພາກ 2 ບໍ່ ເດືອນ 3?
ລົມກັນໜັງເດືອນ 3 ນີ້ເອົາ.
มันต้องมีแล้ว ถ้ามีผมจะเป็นโจรนะฮะ
ໂອ້ ກິນເອົາ ກິນເອົານະ ບໍ່ສົນໃຜນະ.
ຕ້ອງຈິບນ້ຳຊີອິ້ວເວີຍ.
ອາດຈະ
ຖ້າຈິບນ້ຳຊີອິ້ວ.
ຊູມເຂົ້າໄປເຫັນແຂ້ວແມງເລີຍເດ້ນີ້.
ບໍ່ເຮັດຕົວແຊ່ເນາະ ເຂົາແຊ່ເນາະ.
ມັນຮອດ 2000 ພຸ້ນບໍ່ເດ້?
ພັນປາຍ.
คือหลังจากผมกินข้าวแล้ว ตอนนี้ผมก็จะมาเป็นแขกรับเชิญอยู่ในช่อง Keeky นะ ช่องแบกือ ຖ້າເບິ່ງນະທ່ານຜູ້ຊົມ ว่าแบกือมาอยู่ในช่องอื่นมันจะเป็นยังไง ก็ฝากติดตามช่อง Keeky ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาถ่ายนะ อยู่ในดินของเขานั่นแหละ รวยนะ คนวีระมีแต่คนรวย นี่ก็คือดิน Keeky นะ มันเป็นฟาร์มงัว ดูฟาร์มงัวของ Keeky สุดยอดนะ ความรวย ตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายนะท่านผู้ชม กำลังจะถ่ายแบกือ EP ບໍ່ແມ່ນ EP ດອກ ຖ່າຍແບກື ຢູ່ໃນຊ່ອງ Keeky มาเป็นแขกรับเชิญของช่อง Keeky ຖ້າເບິ່ງນະວ່າມັນຈະເປັນຈັ່ງໃດ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำการเอายนต์ส่วนตัวผมขึ้นนะ แต่ผมจะให้ Keeky จับลองเบิ่ง เพราะว่าผมเคยจับแล้วมันตัดมือผม ผมไม่เคยจับ ผมไม่กล้าจับ ผมจะให้ Keeky จับ นี่จับแบบนี้ ຢ່າເອົາອັນນີ້ໄປໃສ່ໄດ໋ ເອົາອອກໃກ້ນະ.
ເດ້ ອອກຈາກຕາແດ່. ບໍ່ ຊື່ໆ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດຫຍັງ.
ເອົາ.
ເຮັດໄດ້ບໍ່ນີ້?
ຢ່າຟ້າວປະໄດ໋ ຢ່າຟ້າວປະໄດ໋.
ປ່ອຍ ປ່ອຍ ມັນປ່ອຍ.
ປ່ອຍຕິ ປ່ອຍ.
ຢ້ານ.
ເຮີ້ຍ ພໍກ່ອນ.